มีคนเสื้อแดงถามผมว่ากรณีที่ คุณจตุพรพรหมพันธ์ นะออกมาพูดออกมาวิเคราะห์นั่งยันนอนยันยืนยันกรณีที่นายธีรยุทธ์ร้องศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับท่านทักษิณชินวัตรกับพรรคเพื่อไทย ก็บอกว่าโอ้อาจารย์จำนงค์คิดว่ายังไงผมบอกอ้าว วันนี้ยังมีคนฟังจตุพรอีกเหรอวันนี้ยังมีคนเชื่อจตุพรพรหมพันธ์อีกหรือผมตอบอย่างนี้จริงๆนะผมบอกไอ้ถ้าจะฟังคุณจตุพรพรหมพันธ์นี่นะคุณต้องไปดู background ดูไปดูเบื้องหน้าเบื้องหลังไปดูที่มาที่ไป แต่สำหรับผมผมไม่เชื่ออยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณจตุพรวิเคราะห์เรื่องท่านทักษิณชินวัตรผมยังไม่เห็นถูกสักเรื่องเลย วันนี้ต้องบอกว่าถ้าจะว่าการวิเคราะห์ในเรื่องนี้เหลือแต่ซากกันแล้ว บรรดานักวิเคราะห์ที่ไม่ยึดหลักการ นะครับโดยเฉพาะคนที่ วิเคราะห์ว่างานนี้ศาลรัฐธรรมนูญรับแน่คำร้องนายธีรยุทธ์นะที่ร้องท่านทักษิณกับพรรคเพื่อไทยนี่รับแน่ผมว่าบรรดานักวิชาการเหล่านี้นี่นะครับวันนี้เมรุไม่รับเผานะครับ เพราะมันเหลือแต่ซาก คือเผาไปก็ไม่คุ้ม เขาไม่รับเผากันแล้ว ถ้าจะว่ากันจริงๆท่านทั้งหลายคือนักวิเคราะห์เนี่ยนะ มันมีหลายแบบ มันต้องแยกประเภทคือนักวิเคราะห์ประเภทที่มีอคติหรือเขาเรียกว่าเจตนาไม่สุจริตอันนี้ไม่มีราคาอยู่แล้ว กับนักวิเคราะห์ที่สุจริต อันนี้ก็ต้องแยกออกไปว่าวิเคราะห์ในเชิงกฎหมายเชิงการเมืองหรือว่าเชิงสังคม คือถ้าไปวิเคราะห์ในเชิงกฎหมายคุณต้องไปดูข้อกฎหมายต้องไปดูองค์ประกอบในทางกฎหมายว่ามันเข้าองค์ประกอบในทางกฎหมายไหมในข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้ผมนี่ก็นั่งยันนอนยันยืนยันมาต่างกับจตุพรมาตลอดเหมือนกันว่างานนี้ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับไปดู YouTube ไปดูคำให้สัมภาษณ์ย้อนหลังก็ได้ผมนี่ยืนยันชัดเจนครับ คือระหว่างคนพูด กับนักวิเคราะห์นี่ต่างกันนะ คนพูดก็พูดให้คนมาฟัง มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่ง สร้างกระแสสังคมมั่งนะโหนกระแสสังคมมั่งก็มีบ้างนักพูดแต่นักวิเคราะห์ต้องมีหลักการ นักวิเคราะห์จะต้องมีหลักในการวิเคราะห์ โดยเฉพาะการวิเคราะห์ประเภทที่เขาเรียกว่าเอาการเมืองเป็นหลัก นะเน้นการเมืองฝ่ายตรงเองตัวเองหรือไม่ก็เน้นทำลายคนอื่น หรือไม่ก็ วิเคราะห์ในลักษณะเขาเรียกว่าถ้าตัวเองไม่ได้รับประโยชน์ก็วิเคราะห์ไปอีกรูปแบบหนึ่ง คือถ้านักวิเคราะห์ประเภทอย่างนี้นะ ไม่รู้เป็นใครล่ะ เขาเรียกว่าไม่มีค่าไม่มีราคาต่อสังคม และสำคัญคือบางทีมันก็ทำให้สังคมมันวุ่นๆน่ะ นะไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ถ้าวิเคราะห์กันด้วยเจตนาสุจริตผิดถูกไม่มีปัญหาครับ นะแต่ต้องมีหลักนะ อย่างเชิงการเมืองก็ต้องไปดูหลายๆหลัก เชิงสังคมก็ต้องไปดูหลายๆหลักแต่การจะตัดสินอย่างใดอย่างหนึ่งต้องอาศัยกฎหมายครับ ไม่ใช่เอาอารมณ์ไม่ใช่เอาการวิเคราะห์ในเชิงสังคมหรือการเมืองมาเพื่อจะชี้ชะตาคนอันนี้ไม่ใช่ครับ เอาละไม่รู้นะบรรดานักร้องในงานนี้ที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญรับแน่คำร้องนายธีรยุทธ์ นะยังไงก็รับ ผมบอกเลยว่าบรรดานักวิเคราะห์เหล่านี้ หาเมนไม่มีแล้วครับนะเขาไม่รับ คือรับไปก็ไม่คุ้ม หรือถ้าจะมองอีกมุมก็อาจจะว่าเมนมันเต็มก็ได้นะ <laughs> เอ้าเอาแค่นี้ก็พอแล้วล่ะนะอย่าไปมากกว่านี้เลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ